โอเค เก็บไปหมด อ่ะ ปักนี่ ไม่มีแกะเลยเว้ยโอ้โหสุดยอด ยอม พี่ยอมแพ้นะเนี่ยตอนนี้ อภินิหารขนแกะทองคำจริง ขอสักตัวเถอะนะขอร้องสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะแกะ ขึ้นมาที่สูงแล้วอะ มีแต่พื้นที่โล่งๆอีกอย่างหนึ่งคือพี่เปิด vision เนี่ยมันกว้างๆไม่ได้ด้วยไงเดี๋ยวกระตุกเยอะนี่ขนาดนี้ก็ยังกระตุกสักขนาดนี้แล้ว แรมโคตรต่ำเลยคอมพี่ขอบคุณมาก แกะสักตัวหนึ่งเถอะขอร้อง เจอแต่วัวแต่ไก่ปะโถ นี่ก็ทำอีกแก ยังไม่อยากลงแต่ปักไฟไว้ก่อนหลายๆอัน จะรู้ว่าตรงนี้คือถ้ำ พยายามขึ้นที่สูงด้วยไงอย่างหนึ่งพยายามขึ้นที่สูง เพื่อที่จะได้เจออะไรแบบแปลกๆเพื่อจะได้มองไกลๆมั้ง โว้โว้โว้เดี๋ยวตกกระตุกขออภัยนะถ้าเกิดช่วงนี้กระตุกก็ขออภัยนะเพราะว่าอย่างที่ว่าคือฝนตกแล้วแรม มันกินแรมเยอะกว่าเดิมอีกทีนี้ อ่ะ ก็ยังไม่เจออะไร ก็ยังไม่เจออะไร โอ้ นี่มาเข้าป่าอีกแล้วเนี่ย ในป่ามันจะมีแกะไหมเนี่ยโอ้ยเจ็บเข่า ลงนี่อุ้ยกระตุกเวอร์ชิบหายเลย โอ้โหสูงเฮ้ยเฮ้ยนั่นเป้านั่นคืออะไรนั่นคือแกะใช่ไหม ใช่ไหมกูปีนลงตรงนี้แหละโอ้ขาหัก โอ้ใช่มันคือแกะโอ้เจอแล้วขนแกะทองคำของข้าโอ้อภินิหารจริงๆนั่นกูทำตรงนี้แหละ ทำเชียร์ตรงนี้แหละครับท่านผู้ชมเราก็ จัดเลยครับตรงนี้แหละไหนต้องมีอะไรบ้างนะต้องมีไม้ใช่ไหม ทำโต๊ะครับ โต๊ะครับโต๊ะครับวางนะ คือแบบเจอตรงนี้ก็ทำตรงนี้แหละบอกแล้ว แล้วก็คอบบอน มา แปะนี่ วางนั่น เอานี่วางนี่เอานี่ไปเผา อยู่นิ่งๆแกะอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ แกะ แกะมึงกลับมา จะไปไกลเดี๋ยวกูหลง ตรงนี้ก็มีถ้ำอีกแล้ว ปักไฟไว้ เยอะๆจะได้รู้ว่าเป็นถ้ำ ขอ2ชิ้นขออีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้นหนึ่งเร็ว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  เฮ้ยแกะอยู่นั่นไง <laughs> ทำไมมันจะชอบเดินไปไหนไกลจัง นี่ได้มาแล้วเชียร์ แกะจ๋า ซัดเลยแกะหยุดมึงช่วยหยุดด้วยนั่นแหละ ได้กี่ชิ้นเนี่ยชิ้นเดียว ไม่มีอีกตัวหนึ่งเว้ยยังดีเว้ย โอ้ย frame rate drop เรียบร้อยเฮ้ยได้มา3อันแล้วครบแล้วใช่ไหมเนี่ย3อันครบแล้วเนาะ ตัดไก่ได้ไหมเนี่ย ตัดไก่ไม่ได้เหรอ เอาเชียร์ตบไก่ โอเคโอเค โอเคผู้ชมแล้วก็ได้ขนแกะมันตามต้องการนะเดี๋ยวเราก็กลับกันดีกว่านะชมนะกลับไปที่หมู่บ้านแล้วเราเดี๋ยวเราย้ายสมโนครัวมา เยี่ยม เดี๋ยวตอนนี้เก็บเหล็กไปก่อน3ชิ้นแล้วงั้นคราฟไว้ก่อนเลยคราฟเตียงไว้ก่อนเลยแน่นอน ยังไงวะคราฟเตียงเดี๋ยว นี่ป่ะ ถูกต้อง โอเค วันนี้ก็เผาไป เย้ท่านผู้ชมเราก็เจอขนแกะทองคำนะท่านผู้ชมไม่น่าเชื่อ เดินทางมานานแสนนานในสุดก็เจอสักที เย้ รอโอเค นะโอเค ตรงนี้เราเข้าไปขุดซะก่อนดีไหมเนี่ยคือไหนๆก็เจอถ่านหินแล้วไงแล้วก็เข้าไปขุดถ่านซะหน่อยก็น่าจะดีนะ ทางลงสูงซะเหลือเกิน สูงมวก ค่อยๆลงแล้วกัน อ่ะเรียบร้อย อู้ถ้ำอย่างลึก ทีเงี้ยเจอถ้ำทีไรถ้ำลึกทุกทีทีเงี้ย แต่เราจะไม่ไปไหนไกลเราจะเอาแค่ตรงนี้นะผู้ชมนะ ต้องการแค่นี้เข้าใจไหมเดี๋ยวเราจะได้เราจะกลับเฉยๆคือเราจะมาเอาตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับไง ขุดไปก่อนเปาะแปะเปาะ เรียบร้อย ถ่านก็เอาเผื่อเจอไอ้เผื่อไอ้นั่นอะเผื่อไอ้ที่มันจะเอาต้องการถ่านเราอะจะได้เอาถ่านไปแลกเอเมอรัล มา ปอก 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 ปอกขอบคุณครับ เข้าตัวมาสิครับ <gasps> ของเต็ม อันไหนไม่ใช้เอาออกไป เนี่ยไม่ใช้ โอ้ยยิ่งกว้างกว่าเดิมทีนี้ โอ้แต่ก็ทะลุไปข้างนอกได้นี่หว่าก็เจ๋งดีเหมือนกัน งั้นก็เอาถ่านไปก่อนแล้วกัน คือรู้ไงว่ามันมีคนแลกถ่านกับเอเมอรัลเราจัดเลยเพราะว่าถ่านเราเยอะอยู่แล้วไง ดีเหมือนกันเจอคนแรก ไม่ใช่คนที่สองด้วยนะใช่ไหม แล้วก็อย่างที่น้องๆรู้นะคือตอนแรกพี่บอกตอนแรกในคลิป part 1 part 2พี่บอกว่าพี่จะเปิดเพลงเคล้าไปใช่ไหมเปิดเพลงคลุกเคล้าอารมณ์ไปเรื่อยๆแต่ปรากฏว่าพี่มาดูพี่ลองใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันรบกวนมากกว่าเข้าใจไหมพี่เลยไม่ใส่ดีกว่าอะไรเงี้ยนะท่านก็ขออภัย ที่ตอนแรกพูดบอกว่าจะใส่เพลงนะอะไรเงี้ยไม่ใส่แล้วนะ นั่งฟังพี่พูดไปแล้วกันเหมือน ShopperKung Talk อะไรเงี้ย แต่ ShopperKung Talk พี่ก็ใส่เพลงใช่ไหมก็คงไม่ว่ากันเพราะว่าอย่างที่ว่าเดี๋ยวมันเงียบไงเพราะพี่ก็นั่งอ่านจดหมายไปนั่งอ่านจดหมายไม่ใช่จดหมายนั่งอ่านคอมเมนต์น้องๆไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะ โอเคกลับได้ละแค่นี้แหละกูต้องการเพียงเท่านี้ อันนี้เสร็จยังเสร็จหมดแล้ว เนื้อล่ะเดี๋ยวนะเรามีไก่ แล้วก็เนื้อนี่ด้วยไหนๆก็คือถึงที่หมายแล้วเราก็จัดเลย ปึ้งได้ไก่ย่าง แล้วก็เนื้อ ขุดนี้กลับไปด้วยไม่ได้ใช้แล้ว แหมงานนี้ โอเคแล้วจากนี้เดี๋ยวจากนี้เราก็มีเตียงเราก็มีจุด save แล้วเดี๋ยวเราก็มีบ้านแล้วเราก็เดี๋ยวเตรียมตัว ลุย Nether เผื่อน้องอยากดูว่าจะเปิดอะไรขึ้น ShopperKung ตะลุย Nether ก็ว่ากันไป อู้ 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 ถอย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 อู้ ไม่ อ๋อ กระตุกแล้วฟันไม่ทันอ่ะชิต โอเคกลับบ้านก่อนทั้งนั้น บ้านเราอยู่ที่30ใช่ไหม37 70ลบต้องติดลบโอเคเดินทางนี้แหละ โอ้ยสุดยอด ไอเราก็แบบจะว่าคือพี่กดฟันไปรัวแล้วไงแต่ว่ามันฟันไม่โดนไงเพราะว่ามันแหลกไงมันกระตุกไง สวยชิบหายเลยไม่น่าบวกเลยน่าจะหนีซะก่อน โอเคเดินไปเรื่อยๆทางนี้แหละ มันเกิน30มาแล้วนี่หว่า ต้องไป ที่30วันนี้ต้องติดลบโอเค <laughs> ไม่น่าเลยเรา <laughs> โอเคไม่เป็นไรหรอกเรื่องตายเป็นเรื่องปกติพี่ไม่ซีเรียสหรอก แม่ของอุตส่าห์เก็บมันตั้งเยอะไม่น่าเปรี้ยวเลยกูเตียงเลยนะ แล้วแม่งมีเตียงเลยนะพอมีเตียงปุ๊บกูตายเลย โคตรคุ้มค่าเลยงานนี้ เอ้าแม่งเจออีกแล้ว <laughs> Stealth ผ่านไป เราจะไม่ขอยุ่งกับมัน นะพี่สุพี่จะหลงทางอีกแล้ว ชิต ชิต บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวนะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเดินไปที่สักจุดหนึ่งก่อน โอเค นี่ไงเนี่ยบ้านเราเจอแหละแหมหาตั้งนาน แล้วต้องเดินกลับไปเอาเตียง <laughs> โอ้ยเดินไกลเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเตรียมอุปกรณ์เสริมไว้ก่อนอุปกรณ์สำรองเรา sapling ทิ้งไป ต้องการอุปกรณ์เสริมครับมีอะไรบ้างเอาเหล็กมา เอาไม้มา เฮ้ยกลับสู่สูงสุดคืนสู่สามัญ นี่คือเล่นมากะว่าจะไม่ตายแล้วเนี่ยตายจนได้ มาเอาดาบมา แล้วก็เอา pickaxe แน่นอนของจำเป็น แค่นี้2อัน พอที่เหลือเดี๋ยวเราเอาหินทำดีกว่า มา มีอะไรบ้างนะ ขวาน แล้วก็นี่นี่แล้วก็นี่ โอเคได้อุปกรณ์ equipment เรื่องเบื้องต้น มีอาหารเอาไก่ย่างมา แล้วก็เอา torch ทำ torch ฮะ โอเคไปเดินทางไปเอาของเราคืน ทวงของคืน The Lord of the Ring อ่ะตัวนี้โตแล้ว ขุดออกเลยแล้วกัน ไปทางไหนนะรู้สึกว่าเราเดินทางนี้ใช่ไหม หรือเปล่า เดี๋ยวนะดูพิกัดงั้นก็ดูพิกัดที่จะไปอันนั้น171ใช่ไหมลบ300ทางนี้แหละ โอเคไปเรื่อยๆ ยังไม่อยากตีพวกวัวพวกนี้พี่เสียดายของหายเดี๋ยวพี่รีบเดินไปก่อนดีกว่า ห่วง โอ้ยไม่น่าเลย อย่างนี้ต้องอัพคอมใหม่แล้วเนาะอัพคอมใหม่เพื่อความรวดเร็วในการเล่นเนาะ นั่นอย่างที่ว่าแหละพี่เดี๋ยวพี่อัพคอมน้องก็รอต่อไป <laughs> คือจริงก็อย่างที่ว่าน้องก็ช่วยพี่ได้พี่น้องก็โดยการดูคลิปพี่แชร์คลิปพี่ให้พี่ยอดให้ยอดวิวพี่ขึ้นพี่ก็มีเงินใช้อะไรเงี้ย ซึ่งเงินใช้พี่ก็ไม่ได้เอาไปใช้เรื่องส่วนตัวเลยมาพี่ก็เอามาซื้อเกมเล่นต่อก็คือเหมือนกับเป็น win-win กันอะซื้อให้น้องดูซื้อมาเล่นให้น้องดูต่อ มันพี่ก็คงไม่คิดว่าน้องคงจะโกรธพี่มั่งที่พี่เอาเงินน้องมาซื้อเกม ถูกทางไหมวะเนี่ย มันจะทางนี้แหละถูกแหละ มันไม่มีคบไฟวะ อ๋อนี่เจอม้าจำได้เจอม้าเจอม้าเจอม้าใช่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  ประมาณตรงนี้แหละน่าจะเดินไปตรงไปทางนี้แหละ อุ้ยมีม้าขาวด้วยขอขี่ได้ไหมอ่ะไม่ให้ขี่แก แมงม้าแมงเกะขี้หน้ากูทุกตัวเลย <laughs> ม้าครับนั่นตะบองเพชรครับม้า ShopperKung เลือกที่จะช่วยได้แต่ช็อปเปอร์คุงเลือกที่จะไม่ช่วย โอเค ต้องไปทางนี้ นั่นไงเจอคบไฟแล้วแหละ เจอซอมบี้ด้วย ไม่อยากลุยพวกมันเลยตอนนี้มา เรียบร้อย ไป เรากลับไปที่เดิมของเราให้ได้ก่อนตอนนี้ สุก็เดินเราเดินไกลมากเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแล้วมันยืนโอ้โห 4-5 ตัว สุดยอดมีดาบด้วย ซอมบี้บ้านป้าถือดาบฮะ จะเอาเหรอแมงไม้ตัวแล้วมีตัวเล็กด้วยเฮ้ย ลูกมึงอย่าให้ลูกมึงมาเล่นลูกใจะเย็นลูก เอ้ยใจะเย็นลูกเอ้ยเออนั่นแหละ มันพลั่วมันถือพลั่วนี่ว่ะ ซัดเลยซัดเลยทั้งนั้นซัดเลย creeper ด้วยเว้ยกูดำน้ำรอแล้ว คือถ้าดำน้ำมันจะ damage มันจะต่ำใช่ไหม นั่นแหละ มันเลยไม่กล้าระเบิดตัวดีมาก โอเคโอเคขึ้นจากน้ำ อ่ะโอเค ปึ๊บปึ๊บ หมู่บ้านที่เราเจออยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม เจอ skeleton อีกแล้ว มันจะได้ใช้เตียงไหมเนี่ยวันนี้ถามจริงเหอะรู้สึกว่าเล่นมาสัตว์ได้เตียงแล้วนะยังไม่ได้ใช้อยู่ได้สุดท้าย โอ้ย มันจะลงมาหาเราไหมเนี่ย ห่วงชีวิตตัวเองเหลือเกิน ไม่เห็นกูนะเออดีมาก กูไปของกูแล้วกัน เนี่ยเจอหมู่บ้านแล้วดีมากหมู่บ้านเราอยู่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็เดินไปทางไหนนะพี่ลืม ไม่รู้ของจะหายยังพี่เสียดายของ จากตรงนี้ใช่ไหม พี่เดินไปก็คือหลักๆคือเดินตามคบไฟอ่ะหลักๆพี่จะเดินตามคบไฟ creeper อีกแล้ว มันเยอะอย่างเงี้ยวะ creeper เนี่ยฮะ กินไก่กันอย่าพึ่ง นั่นแหละ โอ้มีเนื้อซอมบี้ตั้ง14ชิ้นเหลือเนี่ยทำไมเนื้อซอมบี้เราเยอะจัง คบไฟเราไปทางไหนวะ นั่นก็ skeleton อีกแล้ว โอ้ยทำไมมันเยอะเงี้ย จะรอไปตอนเช้าก็ไม่ดีอยากไปตอนนี้เลยอะช่วยไม่ได้งั้นลุยเลยแล้วกัน ตายก็คือตายตอนนี้มา มา skele อู้ skele แม่งเยอะเว้ยถอย ยุทธวิธีการถอย หลบ คือล่อมันมาทางนี้เออล่อมาล่อมา มาครับ อุ้ยนัดที่หนึ่งก็โดนหน้าอุ้ย อุ้ยอย่า ไม่ถึงขอให้ถึงสักทีนึงถึงก่อนให้กูถึงก่อนแม่งมาอีกตัวแล้ว <laughs> มาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วหลบหลบ ไม่มานี่ว่ะนึกว่าเห็นแล้วซะสิ ไม่เป็นไรเราก็ stealth ครับเอาไม่เห็นแล้ว stealth ไม่ได้เลยเกมนี้ จะ Skyrim ซะหน่อยอุ้ย กินเนื้อก่อนอย่าพึ่ง อุ้ยมึงไม่ต้องตามขนาดนั้นก็ได้ใจะเย็นนั่นแหละ ซอมบี้นี่เนื้อมันไม่ช่วยให้เลือดเราขึ้นเยอะเลยเว้ย จะมีตัวอะไรตามป่ะ แล้วข้ามมาฝั่งนี้นี่ไงจะคบไฟเราเดินทางนี้ใช่ไหมนี่ไง ใช่นี่แหละจำได้ แล้วก็เลี้ยวนี่ใช่ไหมแล้วก็เจอนู่นนี่นั่น มุดตรงนี้เรามุดตรงนี้ด้วยเหรอถามจริง เนี่ยของยัง drop อยู่เลย ค่าประสบการณ์ยังอยู่ <laughs> ยาประสบการณ์ยังอยู่เลย โอเคตอนนี้เรากำลังสืบจากศพท่านผู้ชมสืบจากศพที่แล้วของเรา ShopperKung the First ตายตรงไหนก็ตามไปตรงนั้นแหละเนี่ยยังมีของอยู่เลย ไทยนี่ไม่หายไปว่าไอ้นั่นยังไม่หายหรอกไอ้ของเดิมเรายังไม่หายหรอกเราก็ไปกันต่อดีกว่า นี่โคตรกล้าเดินทางกลางคืนใช่ไหมปกติก็ไม่ค่อยเดินทางกลางคืนกันใช่ป่ะ โอเค เอาแล้วมันสุดอ๋อ งงมันมาสิ้นสุดแค่ตรงนี้มันมาตรงนี้ต่อ นี่กูวางนี่กูปักไฟของกูเนี่ย ซึ่งก็ปักไฟได้มั่วมาก เดี๋ยวเลือดจะหมดแล้ว ใจะเย็นพวกมึงว่ายน้ำไปก่อนแล้วกันกินก่อน นั่นแหละ เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดเอาไก่มานั่นแหละ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเรียบร้อย เก็บไว้ต้มกิน อ่ะโอเค ไม่มีคบไฟนี่หว่าลืม คบไฟเราใช้หมดแล้ว อ้อมีถ่านอยู่นี่หว่า งั้นก็สักหน่อย creeper อย่าเพิ่งมานะ creeper กลัวเหลือเกิน ช่างน่ากลัวซะเหลือเกิน creeper ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์เนี่ยเกิดแก่เจ็บตาย โอเคก็ทางนี้ใช่ไหมแล้วก็เดินข้ามมาตรงนี้ อ่าฮะ เริ่มสว่างแล้ว โอเคเราขึ้นตรงนี้นี่เห็นคบไฟเราครบ ก็จริงก็คือการเดินทางไปครั้งแรกมันเดินทางไปกลับง่ายอยู่เลยเพราะว่าเราปักไฟไว้ที่เดียวไงพอเราเริ่มเดินทางไปเยอะมันจะเริ่มงงว่าเราปักไว้เยอะมากอะไรเงี้ย ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop MTS Game Game Store for Gamer Steam ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ